สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูไข่ไรน้ำนางฟ้านะครับ ลักษณะของไข่ที่เราตากแล้วนะครับ ว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงเนาะโดยปกติแล้วเราตากในภาชนะนะครับ แล้วก็ทำให้แห้งเนาะส่วนผิวหน้าเนี่ยเนื่องจากเราปล่อยให้น้ำมันแห้งไปเองนะครับ ส่วนที่เป็นผิวหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตะกอนนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะดูยากนิดนึงนะครับนี่เป็นตะกอนแบบนี้ครับนะฮะ อ่าอยู่ที่ผิวหน้านะครับ ส่วนไข่นะครับมันจะอยู่ด้านใต้นะครับ อันนี้ลองเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนที่อยู่ด้าน บนนะครับก็จะมี คราบของตะกอนนะครับ ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ส่วนไข่นะครับจะอยู่ด้านใต้เห็นไหมฮะนี่คือส่วนด้านใต้นะครับพลิกขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะเห็นเป็นไข่เป็นเม็ดๆเลยนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเราขูดนะครับเอา มาแล้วเนี่ยไอตัวเม็ดไข่นะครับที่เขาอยู่ที่ใต้เนี่ยนะมันก็จะเป็นเม็ด อย่างดีแบบนี้เลยนะครับเนาะเวลาเราไปใช้เราก็จะเอาไป กรองอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ไข่ที่มีคุณภาพเน้นๆจริงๆนะครับ ส่วนที่มันเป็นตะกอนเป็นขุยขุยเป็นผงนะครับ เป็นแผ่นนะครับ แบบนี้เนี่ยเราก็จะบี้แล้วก็พวกตะกอนก็จะหลุดออกไปนะ วิธีการก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นลักษณะของไข่ไรน้ำนางฟ้า แล้วก็คุณภาพของไข่อยู่ที่อัตราการฟักนะครับ ฝากติดตามช่องปลากัดไทยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ